เอาไว้ปรับความสว่างของตัวสัญลักษณ์เรืองแสง รอบคัน นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราขับแล้ว สภาพแวดล้อมภายนอกมันมืด แน่นอนแหละ พวกไฟสีส้มตรงนี้มันจะแยงตาเรา เรารู้สึกว่ามันรบกวนสายตา เราก็ค่อยเลื่อนลง นะครับผมเลื่อนตรงนี้ลง ส่วนลูกกลิ้งฝั่งในนะครับ ที่มีหมายเลข 012 นะครับ ก็คือระดับความสูงของไฟหน้า นะครับ อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเราบรรทุกคนเยอะสัก 5 คนอย่างนี้นะครับ แล้วคราวนี้มาท้ายมันจะทรุดลงหน้ามันจะกระดกขึ้น แล้วไฟต่ำเรามันอาจจะไปแยงตารถคันข้างหน้าอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็ค่อยปรับลดลง นะครับผม
ลดคือเลขเพิ่มคือลดลง
ใช่ครับ เลขต่ำก็คือระดับปกตินะครับ แต่ถ้าคุณลูกค้าไปกันแค่ 2 คนอย่างเงี้ย เราก็ตั้งศูนย์หรือว่าปรับลงมาอีกสักหน่อยนึงก็ได้นะครับ ส่วนถัดมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในโหมดของไฟหน้านะครับ 0 คือปิด ตัวนี้ถัดมาคือไฟหรี่ ถัดมาตรงนี้คือเปิดไฟหน้า
เปิดไฟ
นะครับ แต่ของผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้เลย ออโต้
ออโต้
ใช่ครับ เขาก็จะจัดการอัตโนมัติเลย ถ้าโพเพแบบนี้เขาก็จะติดไฟหน้านะครับ แต่ถ้าสว่างเขาก็จะดับไฟ เราก็จะไม่ต้องกังวลและว่า เอ๊ะ เราเปิดไฟหน้าค้างไว้หรือเปล่า หรือว่าเราปิดไฟหรือยังน้ออะไรเงี้ยนะครับ ถัดมาไฟตัดหมอกหน้า ไฟตัดหมอกหลังนะครับ เปิดเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยได้นะครับ ในกรณีที่เราลุยฝนหรือว่าไปเที่ยวหมอกลงจัดนะครับ ถัดมา ในส่วนของใบปัดน้ำฝน นะครับ จะถูกสลับกันกับรถฝั่งเอเชียที่เราเคยชินนะครับผม ฝั่งนี้จะเป็นใบปัดน้ำฝน กดลงมา1ครั้งจะเป็นการปัดแค่ครั้งเดียว นะครับ ถ้าเราดันขึ้นเป็นเบอร์2 ดันขึ้นอีกทีนึงเป็นเบอร์3นะครับผม แล้วถ้าเราจะให้เขาจัดการเองอัตโนมัติ กดตรงหัวของก้านปัดน้ำฝนเลยนะครับ มันจะมีคำว่าออโต้อยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้มันเป็น SUV นะครับ ท้ายตัด มันจะมีใบปัดน้ำฝนด้านหลังด้วย ให้เราบิดขึ้นไปนะครับ มันจะกลายเป็น on นะครับผม แล้วถ้าเราจะล้างกระจกด้วยนะครับ บานหน้าดึงเข้ามาหาตัวเองนะครับ บานหลัง บิดสุด นะครับ บิดไปด้านหน้าสุด ดึงลงมาสุดนะครับ มันจะเป็นสปริงล้างเอาไว้นะครับ มันก็จะฉีดน้ำไปด้วยนะครับ พร้อมกับปัดไปด้วยนะครับ